ครับ วันนี้จะเข้ามารีวิวกินบุฟเฟ่699 เน็ต มีอะไรน่ากินมั่ง ตามมาดูกันเลยนะครับ นะ เอาเริ่มด้วย หอยญี่ปุ่นเลย อันนี้เป็น oyster ทรงเครื่องนะครับ ใหญ่ๆ เกี๊ยวมีหอมเจียวด้วยผมไม่ได้ใส่ อร่อยมาก มีเนื้อซาซิมิด้วยนะวันนี้ เดี๋ยวนะครับกินทูน่าก่อน อร่อยมาก นะมาดูอันต่อไป นี่คือเป็นเนื้อนะครับใครกินได้สั่งเลยนะฮะอันนี้ ซาซิมิเนื้อดู วากิว เนี่ย ดูสี หวาน เบิ่งครึ่งหนึ่ง เอาวาซาบิบ้าง นี่ฮะ ให้เบิร์นครึ่งหนึ่ง กินได้เลย กินแบบซีฟู้ดก็ได้ ท้องแซลมอน ดู นี่เลยนะครับตามนี้มาเลยคลุกลงไป ของโปรดผมอันนี้เอาไว้ก่อนไม่มีในบุฟเฟ่ต์นะ มาต่อด้วยแซลมอนเลยครับดู ทาไปเลย ใหญ่ๆแบบนี้ดู เมนูหนึ่งครับที่ลูกค้าชอบทาน เบบี้โฮตาเตะ อร่อยกินกับซีฟู้ดอร่อย อร่อยมากตัวนี้ อันนี้คือ อิซูมิได ปลาเนื้อขาว กิน2ชิ้นเลยก็ได้อันนี้กินแบบบางนิดนึง สแกลลอปนะครับ ซีฟู้ดก็ได้ คือกะ ซีฟู้ดเลย แบบนี้ได้เลยนะครับ มันปูนะครับอันนี้มันปู699เน็ตกินได้ไม่อั้น อร่อย เนื้อ <coughs> วากิว ซูชิไม่อั้น ดู ชิ้นเลย มันคือเนื้อตัวเดียวกัน ที่อยู่ในนี้ นี่แหละครับที่โซโจ้กินทั้งหมดนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ย้ำ 699 เน็ตนะครับ เด็กกว่าต่ำ120 ทานฟรี ระหว่าง 120 ถึง 130 คิดครึ่งราคา เกิน 130 เป็นราคาผู้ใหญ่ อาหารเสิร์ฟเป็นชิ้นๆ ไม่มี service charge ใดๆนะครับ มีที่จอดรถ 3 จุดยังไงก็โทรสอบถาม 699 เน็ตปักหมุดได้เลยเพชรบุรี 40 มีเวลาก็แวะเวียนไป ขอบคุณมากครับ